بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรียนท่าน อาจารย์ชาฟีอีนภากร ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปกรณ์ปริยากร ท่านอาจารย์บุครี ท่านอาจารย์สุรินทร์ ท่านอาจารย์ ฮารูนไฮยีมะท่านอาจารย์ไฟซ้อนนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ นั่งร่วม กิจกรรมนั่งฟังกิจกรรมจนกระทั่งมาถึงนาทีนี้นะครับ คนยังหนาแน่นอยู่นะครับแล้ว ผมเชื่อว่าพวกเราก็คงจะได้รับทราบ ข้อมูลข่าวสาร นะฮะความรู้ แล้วก็แรงบันดาลใจ จริงๆแล้ว ท่านอาจารย์ปกรณ์ปริยากรเนี่ยได้ให้แรงบันดาลใจกับพวกเราในการขับเคลื่อนเรื่องนี้จากการที่ท่านอาจารย์ได้ บรรยายให้พวกเราฟังเมื่อสักครู่นี้ ท่านอาจารย์พูดถึงเนลสันมันเดลา ประวัติของ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแอฟริกาใต้ ผู้ล้มเลิกทำลายลัทธิแบ่งแยกสีผิวหรืออพาร์ไทด์ นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในแอฟริกาอย่างเดียว นะฮะแต่มันเกิดขึ้นใน ดินแดนปาเลสไตน์ด้วย เราจะเห็นได้ว่ารายงานของสหประชาชาติ หลายฉบับ ออกมา แล้วก็เน้นย้ำคำนี้เยอะมากก็คือคำว่าอพาร์ไทด์ คำว่าการแบ่งแยกสีผิว ซึ่งมันไม่ควรมีอยู่ในปัจจุบัน แต่ปรากฏว่า ในปาเลสไตน์อพาร์ไทด์มันก็ยังดำรงอยู่ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าในเมื่อเซาท์แอฟริกาอย่างที่ท่านอาจารย์ดร.ปกรณ์ได้พูดไป มันยังสามารถที่จะถูกทำลายได้ ทำไมกรณีของปาเลสไตน์มันจึง จะไม่ถูกทำลายได้นะเพราะฉะนั้นเรายังมีความหวังนะครับ เราพูดถึงวาระหลัก ของประเด็นปัญหา ปาเลสไตน์ นะฮะซึ่งเป็น วาระสำคัญของโลก ที่ มันเป็นวาระสำคัญของโลกเนี่ย เท่าที่ผมฟังจากวิทยากรทุกท่านเนี่ย ผมคิดว่าเราเห็นตรงกันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือว่าขณะนี้ในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ย ไม่ได้เป็นหลุมฝังศพของเด็กอย่างเดียวเหมือนที่กูเตเรสได้บอกไป ไม่ได้เกิดการ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างเดียว ในดินแดนที่นั่น ไม่ได้เกิดผลกระทบต่อประชาชนคนปาเลสไตน์เท่านั้น แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น106วันเนี่ย มันได้ฝังกลบอุดมการณ์สากลนิยม ที่ตะวันตกพร่ำสอน วันนี้หลักการเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องความเท่าเทียม มันถูกทำลายไปด้วยครับ จากปรากฏการณ์จากเหตุการณ์100กว่าวันที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้น วันนี้ เรื่องสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นเรื่องวาระหลักของประชาคมระหว่างประเทศของวาระของ ประชาคมหรือมนุษยชาติเนี่ยนะฮะ มันได้ถูกทำลายไปแล้วกรณีที่มันเกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยนะฮะ รัฐมนตรีของ สเปนท่านหนึ่งออกมาพูดชัดเจนบอกว่า ในเมื่ออิสราเอลสามารถที่จะกระทำอย่างนี้กับคนปาเลสไตน์กับเด็กปาเลสไตน์ได้เนี่ยนะฮะอิสราเอลก็สามารถที่จะไปทำกับคนอื่นๆได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อเฉพาะชาวปาเลสไตน์ฮะมันเป็นอันตรายต่อทั้งโลก ในขณะเดียวกันเนี่ย ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ก็เป็นปัญหาที่มีความสลับซับซ้อน มีความยืดเยื้อยาวนานเกิดขึ้นมานานมาก นะครับ แล้วนักวิชาการขณะนี้หลายคน ฟันธงบอกว่ากรณีประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยอย่างที่พวกเราพยายามที่จะเขียนหนังสือมาเล่มล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คือมันเป็นปัญหาเรื่องของการล่าอาณานิคมลุกตั้งถิ่นฐาน การล่าอาณานิคมรุกตั้งถิ่นฐานเนี่ย มันเป็นอย่างไรครับ เราเคยรู้จักดีเรื่องของ colonialism การล่าอาณานิคม นะเราเห็นในยุคก่อนสมัยก่อน อังกฤษฝรั่งเศสชาติมหาอำนาจตะวันตกเข้ามา ยึดครองดินแดนเข้ามาล่าอาณานิคมในดินแดนต่างๆของโลกมุสลิมเราเรียนรู้กรณีตัวอย่างเยอะแยะมากมายแต่ว่าการล่าอาณานิคมแบบนั้นเนี่ยเป็นการล่าอาณานิคมเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เข้ามากอบโกยทรัพยากร ในประเทศใช้แรงงานกดขี่ผู้คนในดินแดนตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องออกไป กลับไปสู่ประเทศแม่ของตัวเอง อันนี้คือลัทธิล่าอาณานิคมแบบทั่วไป แต่ว่าลัทธิล่าอาณานิคมรุกตั้งถิ่นฐานเนี่ย มันคือการพยายามที่จะเข้าไปในดินแดนนั้น กอบโกยทรัพยากรผลประโยชน์ต่างๆแล้วกดให้ประชาชนคนที่นั่นเนี่ยเป็นคนชั้นสอง นอกจากนั้นยังต้องการที่จะเข้าไปยึดครองอาศัยอยู่ในดินแดนตรงนั้นเลย นี่คือลัทธิล่าอาณานิคมรุกตั้งถิ่นฐาน ซึ่งมันไม่ใช่เกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์ขณะนี้เท่านั้นในอดีตที่ผ่านมามันเกิดขึ้นแล้วใน สหรัฐอเมริกา อังกฤษเข้าไปปราบพวกอินเดียนแดง แล้วก็ยึดแผ่นดินสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศของตัวเองสถาปนาประเทศที่เรียกว่าสหรัฐอเมริกาขึ้นมา เราเห็น นิวซีแลนด์เราเห็นออสเตรเลีย เราเห็นกรณีตัวอย่างเหล่านี้เนี่ย มันเป็นลักษณะของการล่าอาณานิคมรุกตั้งถิ่นฐาน กรณีประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เหมือนกันครับมันคือปัญหานี้เป็นปัญหาเดียวกัน แต่ข้อแตกต่างก็คือว่าในอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว มันสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือเขาได้ ไม่สามารถที่จะย้อนกลับอดีต นะแล้วไปปลดปล่อยดินแดนต่างๆเหล่านั้นได้ แต่กรณีของประเด็นปัญหาปาเลสไตน์มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราและกระบวนการของการล่าอาณานิคมลุกตั้งถิ่นฐานเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการเห็น ขบวนการของการล่าอาณานิคมรุกตั้งถิ่นฐานอีกในอนาคตวันนี้เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง มันคือความสำคัญ มันคือวาระของมนุษยชาตินะ ไม่ใช่วาระของมุสลิมเท่านั้นเป็นวาระของคนทั้งโลกที่จะช่วยหยุดยั้งไอ้กระบวนการชั่วร้ายอันนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในประชาคมโลกมุสลิมของเราเนี่ยผมคิดว่ามันสำคัญยิ่งกว่า เพราะว่า กี่ครั้งแล้วที่ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เมื่อมันปะทุขึ้นมันระเบิดขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นกระแสที่สร้างกระแสความเกลียดกลัวเกลียดชังอิสลามขึ้นมา ผ่านการตีตรากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ต่างๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยยัสเซอร์อารอฟัต เป็นผู้ก่อการร้ายโลก นะ แล้วจากตัวยัสเซอร์อารอฟัตซึ่งเป็นมุสลิมเนี่ย สื่อกระแสหลักพยายามที่ จะฉายภาพว่า เนี่ยแหละไอ้กลุ่มเนี่ยแหละไอ้ขบวนการนี้ไอ้หัวหน้าคนนี้แหละ มันคือ คนที่เผยแพร่ลัทธิก่อการร้ายไปยังโลกต่างๆวันนี้เหมือนกันครับ เมื่อหมดยัสเซอร์อารอฟัตไปฟาตะห์ถูกลดอำนาจลง มีขบวนการฮามาสเกิดขึ้นมาขบวนการอิสลามิกจิฮาดเกิดขึ้นมา และเขาก็ต่อสู้คล้ายๆกันนั่นก็คือการต่อสู้เพื่อที่จะปลดปล่อยดินแดนของตัวเอง แต่ว่าไอ้คนกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะถูกตีตราว่าเป็นผู้ก่อการร้าย จริงๆแล้วมันหมายความว่าใครก็ตามที่ไปทำลายผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาทำลายผลประโยชน์ของเซลล์เนี่ยพวกนั้นคือผู้ก่อการร้าย แต่ว่าที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นก็คือว่าเวลามหาอำนาจเหล่านี้ตรีตา กลุ่มขบวนการใดๆก็ตามในโลกมุสลิมว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยผลกระทบมันลึกซึ้งมากยิ่งกว่านั้น มันทำให้ประชาคมโลก เข้าใจผิด คิดว่าไอ้กลุ่มขบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นฮามาสก็ดีอัลกออิดะห์ก็ดีไอซิสก็ดีพวกนั้นเนี่ยมันยึดถือแนวทางหลักการคำสอนของอิสลาม และใครก็ตามที่ยึดถือหลักการคำสอนของอิสลามเนี่ยพวกนี้คือพวกผู้ก่อการร้าย นี่คือ ความพยายามในการที่จะสื่อสารออกไปแต่ว่าเขาจะไม่พูดตรงๆนะเพราะฉะนั้น การตรีตรากลุ่มลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันแพร่กระจายขยายกระแสอิสลามโมโฟเบียไปทั่ว เราเห็นกรณีของ ประเทศไทยเราเห็นกรณีของหลายๆประเทศนะฮะที่หลังจากปฏิบัติการของฮามาสวันที่7ตุลาเนี่ย ฮามาสถูกฉายภาพไปเป็นผู้ก่อการร้ายวันนี้เองเนี่ยกลุ่มฮูซี่ สหรัฐอเมริกาได้ขึ้นบัญชีดำว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ไปเรียบร้อยแล้วฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากลุ่มฮูซี่เนี่ยไปสกัด เรือเดินทะเลในทะเลแดง ไประเบิดโจมตีทั้งที่ฮูซี่ขีดเส้นใต้แล้วนะว่า เฉพาะ เรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลเท่านั้น นะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ย สหรัฐอเมริกายัง เคลื่อนไหว กดดันแล้วท้ายที่สุดก็นำไปสู่การประกาศขึ้นบัญชีดำว่ากลุ่มฮูซี่เนี่ยเป็นกลุ่มก่อการร้าย นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะแล้วใครก็ตามที่ พูดถึงกลุ่มฮูซี่พูดถึงกลุ่มฮามาสในทางบวกเนี่ยพวกนั้นจะถูกตีตราว่าเป็นพวกหัวรุนแรง พวกสุดโต่ง นะฮะซึ่ง เราเองก็เคยประสบหมายถึงผมเองก็เคยประสบการณ์อย่างนี้มาแล้วนะฮะคือในคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเราก็จะถูกเรียกว่าเป็นพวกโฆษกของฮามาส เป็นพวก หัวรุนแรง นะฮะเป็นโน่นเป็นนี่เต็มไปหมดแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันนำไปสู่ ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่าไอ้กระแสอิสลามโมโฟเบียเนี่ยมันแพร่กระจายจริงๆนะหลังจากที่มันเกิดประเด็นวิกฤตในปาเลสไตน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบล่าสุดในวิกฤตฉนวนกาซา นะครับนี่คือสิ่งที่ มันทำให้ไม่เฉพาะแต่โลกประชาคมโลกเท่านั้น ที่ได้รับผลกระทบผมคิดว่าโลกมุสลิมของเราเนี่ยเป็นส่วนที่ได้รับผลกระทบเยอะมาก และมันทำให้เราต้อง เคลื่อนไหว ให้มากกว่าเดิมพยายามที่จะทำความเข้าใจให้กับเพื่อนร่วมชาติของเรา ในวิกฤตที่มันเกิดขึ้นล่าสุดนี้ นะจริงๆแล้วเนี่ย ผมมี เรื่องหลายเรื่องนะครับที่จะมาเล่าสู่กันฟัง นะครับเป็นลักษณะของการวิเคราะห์สถานการณ์แต่ไม่แน่ใจว่า เวลาจะมีมากพอหรือไม่นะครับเพราะว่าอีกประมาณไม่กี่นาทีต่อจากนี้เนี่ย ก็จะเป็นเวลาอัสรีนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยท่านอาจารย์ชาฟีอีณภากรก็คงจะ มาพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่า มูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามก็คงจะจัดเวทีนี้ อีกเรื่อยๆต่อไป เวทีนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเราจะจัด บ่อยขึ้นกว่านี้ นะครับในประเด็นปัญหาความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในโลกมุสลิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินแดนปาเลสไตน์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับว่าประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เป็นประเด็นปัญหาที่มันมีความสำคัญกับเรา มันส่งผลกระทบต่อโลก นะครับแล้วก็มันเป็นวิกฤตที่ ยากที่จะแก้ไข นะฮะเราจะได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นอย่าเลิกติดตาม อย่าเลิกพูดถึงประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ และทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับ พี่น้องร่วมชาติเราวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์